รวมไฮไลท์งาน CES สองพันยี่สิบหก เชิญทุกท่านมาพบกับพวกเรานะคะได้ที่งาน Automation Expo นะคะ งานแสดงสินค้าด้านระบบอุตสาหกรรมอัตโนมัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะเรามีกำหนดในการจัดงานในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ ที่สวนนงนุชพัทยาชลบุรี แล้วมาพบกันค่ะ งาน CES สองพันยี่สิบหก หรืองาน Consumer Electronics Show ค่ะ ซึ่งได้จัดไปแล้วนะคะในวันที่ หกถึงเก้า มกราคม สองพันยี่สิบหก ณ ลาสเวกัส สหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งมุ่งเน้นไปที่การเปลี่ยนผ่านจากซอฟต์แวร์ เอ ไอ ค่ะ ไปสู่ Physical เอ ไอ หรือการนำปัญญาประดิษฐ์มาฝังลงในฮาร์ดแวร์และหุ่นยนต์เพื่อใช้งานได้จริงในโลกกายภาพ ประเด็นสำคัญที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ หุ่นยนต์และ Physical เอ ไอ Humanoid Robot ไฮไลท์สำคัญคือการเปิดตัว New Atlas นะคะจาก Boston Dynamics ในเครือ Hyundai นะคะ ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ Humanoid รุ่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานเชิงพาณิชย์ และช่วยงานในอุตสาหกรรมได้จริง ตัวที่สอง หุ่นยนต์ในบ้าน มีการเปิดตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแบบสองขาที่สามารถปีนบันไดเพื่อทำความสะอาดได้ รวมถึงหุ่นยนต์ผู้ช่วยดูแลสุขภาพผู้สูงอายุที่สามารถตรวจจับสัญญาณสภาวะสมองเสื่อมในระยะเริ่มต้นได้ สอง ค่ะ ยานยนต์และเทคโนโลยีเคลื่อนที่ Mobility ค่ะ Software Defined Platform รถยนต์ที่เปลี่ยนจากเครื่องจักรกลไปสู่แพลตฟอร์มที่สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ตลอดเวลาค่ะ โดยสามารถเน้นความเป็นส่วนตัวได้อย่างมากขึ้น ถัดมาค่ะ เอ ไอ ในรถยนต์ค่ะ ล่าสุด Mercedes-Benz ได้เปิดตัวรถรุ่น ซี แอล เอ ใหม่ล่าสุดที่ใช้ระบบปฏิบัติการของ เอ็ม บี โอ เอส ขับเคลื่อนด้วยชิป เอ ไอ ของ NVIDIA นะคะ เพื่อรองรับการขับขี่อัตโนมัติระดับ สอง ในเมืองได้
Today, we're announcing Alpamayo. It's trained end-to-end, from camera in to actuation out. It tells you what action it's gonna take, the reasons by which it came about that action, and then, of course, the trajectory. The result of it is just really incredible.
พลังงานสะอาด มีการ showcase solution พลังงานใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นแบตเตอรี่ Solid State สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีพลังงานไฮโดรเจน สาม ค่ะ คอมพิวเตอร์และ gadget ล้ำสมัยค่ะ มีการเปิดตัว เอ ไอ พี ซี ค่ะ ด้านยักษ์ใหญ่ชิปอย่าง NVIDIA เอ เอ็ม ดี และ Intel ค่ะ ต่างเปิดตัวแพลตฟอร์ม เอ ไอ รุ่นใหม่ค่ะ ขณะที่ Samsung ก็มีการเปิดตัว Galaxy Book หก Series ที่รองรับ เอ ไอ อย่างเต็มรูปแบบค่ะ ถัดมาค่ะ นวัตกรรมด้านจอภาพนะคะ อย่าง Lenovo ก็มีการนำเสนอ Legion Pro Rollable นะคะ โน้ตบุ๊กเกมมิ่งหน้าจอแบบม้วนได้นะคะ และ Samsung ก็มีการเปิดตัวทีวี Micro อาร์ จี บี ค่ะ ขนาดใหญ่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นิ้วนะคะ ที่มีตัว เอ ไอ ช่วยทำนายความชอบของผู้ชมได้อีกด้วย สุดท้ายนะคะ Smart Play ค่ะ ทาง Lego ก็มีการได้เปิดตัว Smart Brick ค่ะ ที่เป็นอิฐตัวต่ออัจฉริยะที่ใช้เซ็นเซอร์โต้ตอบข้อมูลกับผู้เล่นได้ ซึ่งตรงนี้ได้รับรางวัล Best in Show ในปีนี้อีกด้วยค่ะ มาดูตัวที่สี่กันค่ะ สุขภาพและก็ไลฟ์สไตล์กันค่ะ อย่าง Wearables นะคะ แว่นตาอัจฉริยะค่ะ พัฒนาไปสู่การมีคำสั่งเสียงได้ผ่าน Generative เอ ไอ ค่ะ สามารถแปลภาษาได้แบบ Real Time นะคะ และรองรับการจ่ายเงินผ่าน คิว อาร์ Code โดยงานในปีนี้นะคะ แสดงให้เห็นว่า เอ ไอ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่แอปพลิเคชันในมือถืออีกต่อไปค่ะ แต่ได้กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ขับเคลื่อนทั้งบ้าน รถยนต์ และโรงงานได้อย่างเป็นรูปธรรม งาน CES นะคะ ก็ถือว่าเป็นการจัดงานครั้งสำคัญนะคะ ในวาระที่ก้าวเข้าสู่ปีที่ หกสิบ นับตั้งแต่เขาได้มีการเริ่มก่อตั้งนะคะ ซึ่งได้มีการจัดงานนี้ครั้งแรกนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะความถี่ในการจัดงานนี้ค่ะ ก็ได้มีการจัดปีละสองครั้งนะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ เป็นงานฤดูหนาวที่ลาสเวกัส และงานฤดูร้อนที่ชิคาโกค่ะ ก่อนจะเปลี่ยนมาจัดปีละครั้งที่ลาสเวกัส เพียงครั้งเดียวในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เป็นต้นมา และในงาน CES สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งได้จัดไปนั้นนะคะ ถือเป็นครั้งที่ ห้าสิบเก้า นะคะ ในงานปีหน้า สองพันยี่สิบเจ็ด นะคะ จะเป็นการฉลองครบรอบ หกสิบ ปีอย่างเป็นทางการนะคะ สำหรับงาน CES นะคะ จุดเด่นของงานนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นเวทีที่ใช้ในการเปิดตัวนวัตกรรมของโลกนะคะ โดยตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา CES นะคะ เป็นที่แรกๆเลยก็ว่าได้ของโลกที่ได้มีการรู้จักกับเทคโนโลยีระดับตำนานนะคะ ได้แก่ วี ซี อาร์ เครื่องเล่นวิดีโอเทปนะคะ ที่มีการเปิดตัวไปครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซี ดี Player ที่มีการเปิดตัวไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ดี วี ดี มีการเปิดตัวไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก Xbox รุ่นแรกก็มีการเปิดตัวไปตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ค่ะ จากการที่เป็นแค่ gadget นะคะ ปัจจุบันได้กลายเป็นงานที่ครอบคลุมอุตสาหกรรมค่ะ ตั้งแต่รถยนต์ไร้คนขับค่ะ สุขภาพดิจิตอลนะคะ ไปจนถึง เอ ไอ ที่เป็นตัวหลักของงานในปี สองพันยี่สิบหก นี้ งานนี้นะคะ Organized โดย Consumer Technology Association หรือ ซี ที เอ ค่ะ ซึ่งได้ขยายขอบเขตจากงานแสดงสินค้านะคะสำหรับผู้บริโภคทั่วๆไปนะคะ กระโดดมาเป็นแพลตฟอร์มในการเจรจาธุรกิจระดับโลกที่จะมากำหนดทิศทางเทคโนโลยีในแต่ละปีค่ะ สำหรับปีนี้นะคะ ASAP ก็เข้าสู่ปีที่สองแล้วค่ะ อย่างไรก็อยากจะขอให้ทุกท่านนะคะได้ยังคงติดตามพวกเรานะคะ ให้กำลังใจพวกเราและกดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ และพบกับดิฉันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ